สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก สวัสดี FC ครับ มาแล้วมาแล้วนะครับ มาแล้วครับผมนะครับ <coughs> มานะฮะ สวัสดีสมาชิก สวัสดี FC นะครับ ทุกๆคนทุกท่าน สวัสดีกันอีกหนึ่งครั้งกับทางช่อง ศรัทธาปาฎิหาริย์ครับผม เริ่มมาจากวันอังคารนะครับ วันนี้ในส่วนของลาวพัฒนาก็ไม่ได้ทำเนาะไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนกันทุกคนนะครับ ถือว่าเป็นการชาร์จพลังงานกัน นะครับก็เพิ่งเข้าได้นะครับเพิ่งเข้าได้ด้วยเหตุผลประการใดมันพูดไม่ได้ในนี้นะครับนะ ก็สวัสดีกันอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับกับทางช่องศรัทธาปาฎิหาริย์นะครับย้ำช่องศรัทธาปาฎิหาริย์ นะครับไม่มีกลุ่มไลน์เหมือนเดิมนะไม่มีไลน์แอด ไม่มีการแนบลิงก์ใดๆนะครับ ไม่มีการโฆษณาเว็บไม่มีการโฆษณาเกมเกิมอะไรใดๆทั้งสิ้นไม่มีนะครับให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับหรือพี่น้องเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นสปป.ลาว หรือทางเวียดนามฮานอยก็ เป็นเลขนำโชค นะครับยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ เลขมงคล ฮานอยนะครับหรือสลากกินแบ่งรัฐบาลเวียดนามเรียกว่าฮานอยนะครับประจำวันที่ 18 นะครับ เรามาลุยกันเลยนะครับเพราะเนื่องจากข้ามประมาณ3วันเลยนะเนี่ยนะครับพักผ่อนชาร์จพลังงานณจากนี้ต่อไปขอให้ปังปังเปี้ยงป้างครับผม มา ขอกำลังใจหน่อยครับผม ใครนะครับที่ได้ติดตามในส่วนของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ผมได้วิเคราะห์ไปบ้างครับเต็มๆเลยนะ26 262เปี้ยงเลยนะครับไม่ต้องกลับอะไรเลยนะครับ62ตรงเลย 7ครับ7 7 7 7 0 เมื่อวานเนี่ยตอง1เนาะในรอบ1ทุ่มนะครับ รอบ1ทุ่มในตอง1เนาะ วันนี้ วันนี้425นะครับ เอา3มาแล้ว นี่ก็เป็นเวลานะครับ นี่ <coughs> 7 3 0 2 ตัวที่จะเพิ่มเข้ามา ผมคิดว่าน่าจะเป็นเลข 4 นะทุกคนนะ 99% 74 นี่ครับที่ติดเลข 4 ก็จะมี 74 34 04 แล้วก็ 24 ผมประกบเลข 4 ทุกตัว น่าจะนะครับ ผมใช้คำว่าน่าจะนะ ผมไม่ยืนยันนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราอยู่กับปัจจุบันเนาะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลและเป็น เขาเรียกว่าเป็นเลขมงคลนะครับของประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามนะ แล้วก็พี่น้องทาง สปป.ลาว ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นเพียงเท่านี้นะครับ ต้องกราบขอประทานอภัยนะครับ ประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ ไม่ได้ลงคลิปให้เลยนะครับ ก็ได้แจ้งไปแล้วในทางโพสต์ชุมชน เดี๋ยวก็เรียบร้อยนะครับ จากนี้ต่อไปก็ขอให้เฮงเฮงปังปังทุกๆคนทุกท่านนะครับ ลาวพัฒนาก็จะเริ่มลง ดูได้เป็นของงวดวันที่ 19 นะครับผมเนาะ โชคดีมีชัยครับ ขอบพระคุณเป็นกำลังใจกันตลอดและก็รอนะครับ สวัสดีครับผม